อุปสรรคอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นอุปสรรคในการสื่อสาร และส่งผลทำให้การสื่อสารไม่มีประสิทธิภาพ นั่นก็คือตัวเภสัชกรเอง เภสัชกรแบบไหนที่อาจจะส่งผลต่อการเป็นอุปสรรคในการสื่อสารได้ ยกตัวอย่างเช่น เภสัชกรที่มีความขี้อาย มีความเขินอาย ในการที่ต้องสื่อสารกับผู้ป่วย ไม่กล้าถาม ไม่กล้าซัก ไม่กล้าบอกข้อมูล เพราะไม่มั่นใจ อย่างนี้เป็นต้น ความเชื่อมั่นในตนเองของเภสัชกรเองก็มีความสำคัญ หากเภสัชกรมีความเชื่อมั่นในตนเอง ก็สามารถที่จะพูดและบอกข้อมูลให้คำแนะนำด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ ทำให้ผู้ป่วยเกิดความมั่นใจ และเชื่อใจในแนวทางการรักษาหรือข้อแนะนำที่เภสัชกรให้กับผู้ป่วย นอกจากนี้หากเภสัชกรพูดเหมือนพึมพำกับตนเอง ผู้ป่วยอาจจะรู้สึกว่าตนเองไม่ได้ถูกสนใจจากเภสัชกร เภสัชกรไม่ได้ตั้งใจที่จะช่วยผู้ป่วยอย่างจริงใจ ดังนั้นผู้ป่วยอาจจะไม่เปิดใจและความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก็จะส่งผลต่อการรักษาที่ไม่ดีด้วย นอกจากนี้หากเภสัชกรไม่มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในการที่จะให้คำแนะนำหรือว่าการให้คำปรึกษาต่อผู้ป่วยในครั้งนั้นๆ ก็อาจจะทำให้ขาดทิศทาง และทำให้หลงประเด็นและใช้เวลามากมาย ผู้ป่วยจะรู้สึกว่าเสียเวลาพูดไม่ตรงประเด็น เภสัชกรไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาที่แท้จริง ทำให้ผู้ป่วยขาดความมั่นใจและไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่เภสัชกรกำลังบอกให้ผู้ป่วยทำ นอกจากนี้วัฒนธรรมที่แตกต่างก็อาจจะทำให้เภสัชกรไม่เข้าใจในวัฒนธรรมของผู้ป่วย หรือผู้ป่วยไม่ได้เข้าใจวัฒนธรรมของเภสัชกรเอง ก็เลยทำให้การสื่อสารไม่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้หากเกิดสถานการณ์ที่เซนซิทีฟ เภสัชกรวางตัวไม่ถูก เกิดความไม่มั่นใจ ไม่รู้ว่าจะทำตัวอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้ เภสัชกรก็อาจจะถูกมองว่าไม่เป็น professional เกิดความไม่น่าเชื่อถือ ผู้ป่วยไม่ให้ความไว้วางใจ มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ระหว่างเภสัชกรกับผู้ป่วยนั่นเอง รวมถึงตัวเภสัชกรเองไม่ได้เห็นคุณค่า ไม่ได้เห็นความสำคัญของการที่จะมี interaction กับผู้ป่วย ทำให้ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สนใจ ฉันทำหน้าที่แค่จ่ายยาไปก็เท่านั้น เหล่านี้ล้วนเป็นอุปสรรคในตัวของเภสัชกรเอง ที่จะต้องปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อให้การสื่อสารกับผู้ป่วยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น